หลังจากที่กองทัพภาคสามยื่นคำขาด แล้วก็ ว้าแดงก็เฉย ไทยก็เฉยรัฐบาลไทยก็เฉย นี่ จะสี่เดือนแล้วหนึ่งร้อยสิบสามวันแล้วยังไม่หือไม่อือในเรื่องนี้ เลยมาแล้วหนึ่งร้อยสิบสามวัน นี่จะสี่เดือนแล้วนะครับ เลยมาแล้วหนึ่งร้อยสิบสามวัน หลังจากที่กองทัพภาคสามยื่นคำขาด แล้วก็ ว้าแดงก็เฉย ไทยก็เฉยรัฐบาลไทยก็เฉย นี่ จะสี่เดือนแล้วหนึ่งร้อยสิบสามวันแล้ว ยังไม่หือไม่อือในเรื่องนี้ นี่ก็ชักเป็นที่สงสัยแล้วครับว่ามันจะต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้น ทหารไทย ไม่ปล่อยให้ กองกำลังติดอาวุธต่างชาติ ยึดแผ่นดินไทย ยาวนานมาขนาดนี้หรอกครับ บางฐานทัพลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยนี่ สองสาม กิโลเมตรนะครับลงมาจากสันปันน้ำลากเข้ามาในเขตแผ่นดินไทยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติก็มี อยู่บริเวณอำเภอปรางมะผ้า อะไรที่มันลึกลับซับซ้อนในเรื่องนี้เนี่ย มันสร้างความเสียหายให้กับประชาชน ทำลายเกียรติภูมิของชาติแต่อาจจะมีใครบางคนได้ผลประโยชน์ ซึ่งว้าแดงเขาทำธุรกิจเดียวนะครับ ว้าแดงทำธุรกิจเดียวนั่นคือเขาผลิตยาเสพติด แล้วก็ส่งยาเสพติดนี้ขายไปทั่วโลก เขาผลิตยาบ้าขายให้คนไทย ผลิตยาไอขายให้คนไทยผลิตยาเคขายให้คนไทย ผลิตเฮโรอีนเฮโรอีนนี่คนไทยไม่ค่อยใช้แต่ว่าเฮโรอีนนี่จะข้ามฟากไป จำหน่ายในประเทศต่างๆ เขาส่งยาไอผ่านไทยด้วย ส่วนไทยนี่ก็จะบริโภคยาเสพติดนี่สามอย่างเป็นหลักก็คือ ยาบ้ายาไอยาเค มันจะต้องมีอะไร บางอย่างที่ทำให้รัฐบาลแพทองธารชินวัตรไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินไทย เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ ทำลายเกียรติภูมิแห่งชาติมาก สักวันหนึ่งถ้าผมรู้ความจริงผมก็จะเอาเรื่องราวเบื้องหลังนี้มาบอก เราทนได้ยังไงครับ <laughs> เราทนได้ยังไง ที่ให้ต่างชาติ ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธ ยึดแผ่นดินไทยเนี่ยผมถามว่าทนได้ยังไงคนมีหน้าที่รับผิดชอบทนได้อย่างไร หรือตอนนี้จิตสำนึกในการปกป้องแผ่นดินมันหมดไปแล้วเหรอ นี่ก็ต้องตอกย้ำกันนะครับก็ต้องพูดผมก็จะพูดทุกครั้งที่ได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องนี้ว่ามันเลยมาขนาดนี้แล้วนี่ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่จัดการเรื่องนี้สักทีหนึ่ง ร้อยสิบสามวันแล้ว นี่คือเรื่องที่จะต้องทบทวนและก็ทวนความจำของพี่น้องประชาชน